สวัสดีครับ พบกับพวกเรา ThxCom และผม Ice ThxCom ครับ มาแล้วครับสำหรับคิวของ Mouse Gaming นะฮะวันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุด จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Steelseries เริ่มมีวางขายกันไปบ้างแล้วนะฮะหลายๆคนก็ได้ลองไปซื้อนะครับมาใช้ลองเล่นกันดูนะครับ mouse ตัวนี้เป็น gaming mouse ที่ลูกเล่นเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็มีเรื่องของจอ OLED เข้ามาเติมทำให้ดูหวือหวานะครับดูอลังการดูแล้วรู้สึกมันทำอะไรได้มากกว่าความเป็น mouse นะฮะเดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าวันนี้คือตัวท็อปจริงๆเพราะว่ามันคือตัวนี้ครับ Steelseries Rival 700 Gaming Mouse ซึ่งเราจะรีวิว mouse อย่างเดียวมันก็ใช่เรื่องอยู่ครับมันก็เลยต้องมี Mouse Pad หรือว่า Mouse Mat เป็นแผ่นรอง mouse นี่นะครับเป็น Competition Grade นะครับเป็นผิวสัมผัสหรือว่าพื้นผิวของแผ่นรอง mouse เนี่ยเป็นระดับของการแข่งขันหรือบางคนจะซื้อไปใช้วางนะครับทำงานเล่นเกมอยู่บ้านใช้งานทั่วไปก็ได้เหมือนกันซึ่งมันคือตัวนี้ครับ Steelseries QCK Heavy Gaming Mouse Pad เดี๋ยวในวันนี้เราจะให้ดูหน้าตานะครับเป็นการระเบิดกล่องของตัว mouse SteelSeries Rival 700นะฮะแล้วก็ดูซิว่าพื้นผิวของ QCK Heavy แผ่นรอง mouse เนี่ยมันเป็นยังไงหนาขนาดไหนนะครับแล้วเวลา feeling ที่วาด mouse ตัว Rival 700 ลงไปบนแผ่นรอง mouse ตัวนี้เนี่ยมันอารมณ์ประมาณไหนให้ดูหน้าตานะครับส่วนวิธีการ setting การใช้งานโปรแกรม SSE 3 หรือ SteelSeries Engine 3 เนี่ยเดี๋ยวผมจะรวบรวมไปอีกหนึ่งเทป ว่าเซตไฟยังไงเซตการสั่นยังไงนะครับแล้วก็วิธีการใช้การตั้งปุ่มยังไงมันจะได้แบบเอาเต็มรูปแบบไปเลยวันนี้จะดูหน้าตาของตัว mouse นะฮะแล้วก็แผ่นรอง mouse QCK ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่ mouse ก่อนเลยครับ ก่อนดู mouse ครับเดี๋ยวโชว์ความอลังการของกล่องก่อนจะเป็นทรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดทะแยงมุมแบบนี้นะและของที่ใส่มาอันนี้เป็นกล่อง bundle และก็ตัว mouse นะครับอยู่ตรงนี้ละอ่ะเก็บกล่องเดี๋ยวดูที่หน้าตาตัว mouse นะครับทีละจุดครับไปเรื่อยๆ เอาหน้าตาของ mouse โดยรวมก่อนเลยละกันนะครับ ergonomic หรือว่าการออกแบบดีไซน์มาเนี่ยเหมาะกับคนที่ถนัดมือขวาอย่างเดียว นะครับลองสังเกตดีๆนะจะไม่ใช่ mouse ที่ใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ mouse ที่สูงครับไม่อ้วนนะฮะเป็น mouse ทรงเพรียว นะครับจะมีนูนที่เป็นโค้งๆก็คือบริเวณนี้รับอุ้งมือหรือว่าตรง cover ของมัน นะถ้าเกิดสังเกตอีกหนึ่งจุดเลยทางด้านหน้าเห็นไหมครับว่า ระหว่างปุ่มคลิกซ้ายและคลิกขวาเนี่ยมันจะเอียงแบบนี้ นะครับเวลาวางปุ๊บนิ้วกลางหรือว่าคลิกขวาเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าคลิกซ้ายชัดเจนเลยนะครับอันนี้คือเรื่องของการดีไซน์ส่วนหนึ่งนะครับเวลากด mouse มันจะรู้สึกว่าแม่นนะครับแล้วก็กระชับเป๊ะ บริเวณปุ่มนะครับสำหรับคลิกซ้ายและคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกสีดำด้านผมลองถูดู ไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่นนะบางตัวบางยี่ห้อนะครับบริเวณคลิกซ้ายคลิกขวามันจะลื่นแต่สัมผัสของ Rival 700 ตัวนี้ไม่ลื่นฮะก็คือเกาะยิ่งเหงื่อออกยิ่งแน่นประมาณนั้นเลยส่วนตรงนี้ครับ scroll click นะครับได้แค่คลิกนะฮะไม่ใช่ซ้ายขวา นะครับและตรงนี้ก็เป็นยาง ทำให้เวลาเราเลื่อน scroll click เนี่ยมันติดนิ้วไปด้วย ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็น programmable แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเซตเป็น ปรับค่านะครับ CPI วนไปซึ่งวิธีการปรับอย่างที่บอกไปเดี๋ยวเราจะว่ากันที่ตัวซอฟต์แวร์ Engine 3 และ grip นะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นดีไซน์เดียวกันก็คือเป็นจุดๆนะครับมันเป็น rubber แต่มันไม่เหนียวถึงขนาดที่ว่าเป็นยางหรือว่า soft touch นะครับมันจะเป็นเหมือน ผสมอะฮะวัสดุผสมระหว่างยางกับพลาสติกมีความหนืดอยู่บ้างแต่ไม่ถึงกับหนึบนะครับจนติดมือเหนียวขนาดนั้นไม่ใช่เป็นจุดๆนะครับกันลื่นได้ แล้วด้านข้างซ้ายของตัว mouse มันก็จะมีปุ่มอีกทั้งหมด3ปุ่ม นะครับเป็น programmable เหมือนกัน1 2 3 ซึ่งไอ้ปุ่มนี้ ถ้าเกิดเราวางนิ้วโป้งเข้าไปนะครับจังหวะการยื่นมากดปุ่มอาจจะไกลไปนิดนึงนะครับแต่ด้วยความพยายามแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนใช้มันได้เกิดประโยชน์แน่นอนลองดูนะครับเดี๋ยวตั้งค่ายังไงตั้งค่าเป็นอะไรได้บ้างก็ว่ากันไป และตรงนี้ ด้านในมันจะเป็นจอ OLED แนวนอนสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับเป็นการตั้งค่าโชว์ได้ว่าเราจะเซตให้มันโชว์ค่าอะไร นะฮะผมบอกก่อนเลยว่าสวยงามแต่เราจะให้ดูก็ต่อเมื่อ นะครับเป็นเทปหรือว่าเป็นคลิปที่เราสอนวิธีการใช้โปรแกรม Engine 3 ละกันนะครับอุ๊บเอาไว้ก่อนฮะ แล้วอีกหนึ่งส่วนเลยก็คือบริเวณ cover นะครับที่สัมผัสกับอุ้งมือของเรา นะฮะอันนี้จะเป็นลวดลายออกแนวสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับสีก็จะเป็นเทาๆเข้มนะครับไทเทเนียมผสมกับสีดำตัดเป็นลวดลายเส้นเข้าไป และโลโก้ SteelSeries ตรงนี้เป็นไฟ LED RGB นะครับปรับแต่งได้รวมไปถึงบริเวณตรงนี้นะครับ scroll click ก็เป็นไฟ LED เหมือนกันนะตรงนี้เป็น option พิเศษนะคุณสามารถ ซื้อ cover นะครับเปลี่ยนได้ เราเปิดออกมาให้ดูนะครับจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่มีโลโก้ก็ได้ไม่มีไฟก็ได้นะครับผิวสัมผัสก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะฮะซึ่งตรงนี้ด้านในนะครับมันจะมีตัว vibrator อยู่ สั่นนะครับและเวลาตั้งสั่นคุณก็สามารถตั้งสั่นได้ว่าจะให้มันสั่นช่วงจังหวะไหนจังหวะที่คลิก mouse หรือเปล่าหรือว่าจังหวะที่ยิงหรือเปล่านะครับได้หมดเลยตัวนี้คือตัวไฟ LED ที่เปล่งแสงขึ้นมานะครับรวมถึง vibrator ที่อยู่ด้านในด้วย แล้วด้านล่างของตัว cover ตรงนี้ที่เปิดฝาออกไปแล้วเนี่ยมันมีลูกยางอยู่ครับเขียนว่า Rival นะครับจริงๆแล้ว ผมเห็นจุดประสงค์ของเขานะมันสามารถถอดออกมาได้นะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกด้านในเขาบอกว่าคุณสามารถที่จะไปทำ 3D printing เป็นพลาสติกนะฮะแล้วก็มาเสียบเข้ากับที่เดิม ซึ่งมันจะใส่เป็นชื่อคุณก็ได้หรือใครจะโมเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมนะ ซื้อ mouse ขนาดนี้มาราคาขนาดนี้ผมปล่อยไว้เฉยดีกว่า เอาคำว่า Rival แบบนี้แหละนะครับจบไม่ต้องมาทำอะไรกับมันฮะอยู่เฉยไว้ครับเป็นดีแล้วด้านล่างของตัว mouse นะครับจะมี mouse feet นะครับหรือ mouse foot อยู่3จุดอันนี้1 2นะครับทางด้านหน้าแล้วก็3เป็นชิ้นยาว นะครับ ทีนี้ตรงกลางเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ซึ่งเซ็นเซอร์สามารถถอดออกได้ครับจริงๆแล้วจะมีสกรูยึดอยู่แล้วติดตั้งไว้4ตัวด้วยกันแต่ผมขันออกไปแล้วมันถอดได้เลยครับไม่ยากนะครับไม่แน่นมากเท่าไหร่ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ เขาใช้ตัว PixArt 3360 นะครับเป็น Optical Sensor สำหรับตัวที่แถมมาเลย นะฮะ 16,000 CPI สูงสุดนะครับต่ำสุด 100 แล้วก็ตัวนี้เนี่ย acceleration นะครับหรืออัตราการเร่งได้ 50G เวลาวาด mouse ทีหนึ่งกระตุกกระชากไปเนี่ยพัวเดียวรู้เรื่อง 300 IPS นะครับแล้วก็ polling rate 1 millisec นะครับ 1,000 Hz อันนี้คือสเปคของ PixArt นะฮะ optical sensor ที่เขาติดตั้งมาให้ซึ่งคุณสามารถสั่งหรือว่าซื้อเพิ่มเติมเปลี่ยนได้ไปเป็นตัว PixArt 9800 นะฮะอันนั้นจะเป็น laser sensor จะเป็นตัว 8,200 CPI นะครับแล้วก็ 30G แล้วก็ 150 IPS นะครับสเปคจะแตกต่างกันแต่ลองให้ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะฮะถ้าเกิดไม่พอใจค่อยสั่ง SteelSeries ใหม่เพิ่มเติมเข้าไป ส่วนเรื่องของสายที่ใช้คู่กับ Mouse Rival 700 เขาให้มาทั้งหมด 2 เส้นแล้วก็ 2 แบบ เส้นแรกจะเป็นเส้นนี้ครับเป็น PVC ความยาว 1 เมตร นะฮะเส้นที่ 2 จะเป็นสายถักครับสีดำหรือว่าสายเบรด ความยาว 2 เมตร หัวที่ใช้เชื่อมต่อกับตัว mouse ก็จะเป็นหัวนี้ฮะแบบนี้เลย นะครับซึ่งวิธีการติดตั้งตัวสายเนี่ยมันก็ไม่ยาก นะครับด้านล่างของตัว mouse เขาจะมีช่องสำหรับติดตั้งหัวนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มันก็จะมีขาล็อกของมัน เวลาคุณติดคุณก็แค่ใส่เข้าไป นะครับให้ตรงรูของมันกด วึบเข้าไปแค่นี้ มันก็จะล็อกเองอัตโนมัติ วิธีการถอดก็ให้กดปุ่มนี้ครับ ปึ๊กมันก็จะเด้งออกมา แล้วก็ เปลี่ยนได้เลย แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่พื้นที่ในการใช้งานนะครับ มีสาย PVC 1 เมตร 1 เส้น แล้วก็สายถัก 2 เมตรอีก 1 เส้น แล้วเขาก็ให้คู่มือมาอยู่แล้วนะครับสำหรับวิธีการเซต mouse การติดตั้งตัว mouse ว่าอะไรใช้ยังไงนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วถ้าเกิดไม่เข้าใจหรือว่าข้องใจตรงไหนก็ลองเปิดอ่านดูก่อนได้เลย แล้วเราก็มาดูกันอีก 1 ตัวครับก็คือ mouse pad หรือว่าแผ่นรอง mouse นะอย่างที่บอกไปครับ อันนี้เป็น SteelSeries QCK Heavy นะครับเป็น Competition Grade ก็คือเน้นในเรื่องของการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับโอ้โห มาในกล่องที่สวยงามครับ ผมชอบกล่อง SteelSeries ชัดเจนมากเบิ่มเบ้อเทิมนะฮะแล้วตัวแผ่นรอง mouse เองก็เบิ่มเบ้อเทิมเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวว่ากันถึงขนาดนะครับ แล้วก็ สเปคความหนาเท่าไหร่นะครับ สวยงามฮะวางแล้วดูเท่ สำหรับ SteelSeries QCK Heavy ตัวนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปซึ่งอีกตัวหนึ่งมันจะเป็น QCK XXL มันจะยาวกว่านี้ อันนี้คือไซส์ที่ใหญ่รองลงมานะครับจาก XXL ก็คือสเปคของมันนะ ด้านนี้จะยาว 450มิลลิเมตรนะครับ 45 เซน ด้านนี้จะยาว 400มิลลิเมตรหรือว่า 40 เซน ส่วนความหนาครับ จะอยู่ที่ 6มิลลิเมตร พื้นผิวด้านล่างจะเป็นยาง non slip ก็คือต่อให้วางกับพื้นผิวไหนก็เถอะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม้ โต๊ะเหล็ก โต๊ะอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่ลื่น ดูนะครับ ผมทำยังไงมันก็ไม่ขยับ นะฮะ ไม่ขยับจริงๆ และด้านล่างมันก็จะมีโลโก้ที่เป็น เหมือนการ สกรีนปั๊มร้อนลงไปอ่ะให้มันเป็นโลโก้ SteelSeries ทั่วแผ่นไปหมดเลยทั้งด้านล่าง นะฮะ ก็ดูสวยงามดี ชัดเจนว่าเป็น SteelSeries แน่นอน ถึงแม้ว่าโลโก้ด้านบนอาจจะลบหรือว่าเลอะเลือนไป นะฮะ พื้นผิวของตัวผ้าครับ อันนี้เป็นผ้าสีดำ นะครับ SteelSeries เน้นมาในเรื่องของการตอบสนองค่า CPI หรือว่า DPI ก็แล้วแต่ แล้วก็ไม่ฝืดจนเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการกด mouse ลงไปอย่างหนัก นะอันนี้ถือว่าทำได้ดี นะครับ เป็นผ้าที่มีความละเอียดสูงนะฮะ ผมว่าน่าจะหนักกว่านาโนด้วยซ้ำไป นะครับ วางเบาๆก็ลื่นดีนะครับ ประมาณนี้ แน่นอนครับ เวลาเราต้องการความเร็ว เวลาวาด mouse หรือว่าลาก mouse หนักๆนะฮะ ตอบสนองได้ดี สังเกตดูนะครับ ตัว mouse ลื่นง่ายๆเลยนะครับตามนี้เลย เรียบร้อยนะครับ วันนี้สำหรับเรื่องของหน้าตา Mouse SteelSeries ตัว Rival 700 ซึ่งเป็นตัวท็อปจริงๆอย่างที่บอกไป มีลูกเล่นนะฮะ หลักๆเลยคือเรื่องของไฟ Prism RGB นะครับคือเป็น LED RGB นั่นแหละ สามารถปรับแต่งได้นะครับที่ตัว Scroll Wheel แล้วก็โลโก้ นะครับสองก็คือเป็น Tactile Alert นะฮะ มันจะมี Vibrator เป็นการสั่น แต่สั่นไม่ถึงกับสั่นแบบ ไม่ถึงขนาดนั้น สั่นแบบงึดงึดงึดประมาณโทรศัพท์สั่นให้เรารู้สึกนะว่ามีการตอบโต้ระหว่าง mouse กับตัวเรา นะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์สามารถเปลี่ยนได้ นะผมมั่นใจว่าค่อนข้างที่มีราคาสูงนิดนึง ถ้าเกิดว่าต้องการเปลี่ยนเป็นตัว Razer PixArt 9800 นะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยเป็นสวิตช์ของ SteelSeries เขาเอง 30 ล้านครั้งนะครับ กดยันลูกบวชนะฮะยาวๆกันไปนะครับ อันนี้คือตัว mouse Rival 700 และตัวแผ่นรอง mouse หรือว่า mouse pad เนี่ยนะฮะ ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งว่า QCK Heavy มันเป็นตัวรอง top จากตัว QCK XXL นะครับ XL มันจะยาวกว่านี้ นะครับ แต่จริงๆแล้วนะ ไอตัว Heavy เนี่ยมันก็ใหญ่มากแล้วนะฮะจะวาดกันไปถึงไหนนะครับวุบวับวุบวับได้อยู่ตอบสนองดีนะครับ แล้วก็ลื่นแบบไม่ติดขัด แต่ไม่ถึงกับลื่นเวอร์นะฮะจนไม่มีแรงฝืนไม่มีแรงต้านเลยไม่ถึงขนาดนั้น นะครับวันนี้คือการ preview เน้นไปที่ในตัว mouse ซึ่งเดี๋ยวตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า SteelSeries Engine 3 เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปแล้วก็จะอธิบายไล่ไปครับว่าวิธีการเซตไฟเซตยังไงนะฮะแล้วก็วิธีการเซตตั้งสั่นเซตยังไงเอฟเฟกทำยังไง ใส่ปุ่ม Programmable ทำยังไง ขอแยกไปอีกหนึ่งเทปครับ เพราะว่า ผมอยากทำให้มันชัดเจนแบบไม่ต้องรีบ แล้วก็ไม่ต้องดูกันยาวจนเกินไปด้วย ถ้าเกิดเอามารวมกัน2เทปเนี่ยโอ้ยาวสนั่นหวั่นไหวเลย มันจะไปหนักนะครับ แล้วก็ไปนานที่ตัวซอฟต์แวร์นั่นแหละ เพราะหลายๆคนยังใช้ตัว Engine 3 ไม่เป็น นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับอีกเทปหนึ่งวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับตัว Rival 700 เนี่ยเป็นอะไรที่ถามหากันมานานแล้วว่าจะมีรีวิวไหมนะครับ SteelSeries ก็ support เราแล้วก็จัดมาให้เราแล้วนะฮะเราก็จัดมาให้ทุกคนตามเนื้อเรื่องวันนี้เลย นะครับขอบคุณ SteelSeries ด้วยนะครับที่ส่ง mouse แล้วก็แผ่นรอง mouse ชุดนี้มาให้กับเราได้ลองเล่นกันแล้วก็รีวิวกัน แล้วก็จริงๆแล้วก็อยากจะใช้ไปนานๆนะครับใช้ไปสักปีหนึ่ง นะครับ mouse ดีๆแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆ ราคาสวยงามด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับลองเช็คราคาดูมีขายแล้วในหลายๆ ร้านชั้นนำทั่วประเทศนะครับ 4,000 ปลายประมาณนั้น นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าครับที่สนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆท่านคือกำลังใจ สุดท้ายนี้ครับผม ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ